สวัสดีค่ะเพื่อนๆผู้ชมทุกท่านค่ะกล้าพาไปค่ะ วันนี้จะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่งเราลงที่สถานีมหาชัยนะคะ แล้วเดินเข้ามาในตลาด แล้วทีนี้เราจะต้องไปข้ามเรือนะคะ เพื่อที่จะไปสถานีรถไฟบ้านแหลมค่ะ และจะไปแม่กลองนะคะ เป็น2สเต็ปค่ะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็ขึ้นเรือข้ามฟากมาแล้วกำลังขึ้นนะคะ นี่นะคะให้ชมบรรยากาศไปด้วยกันเลยเนี่ยค่ะ แม่น้ำท่าจีนบรรยากาศเนี่ย คนก็ขึ้นเยอะเลยนะคะ ผู้โดยสาร คนเดียว1คน3บาท ถ้าขึ้นพร้อมรถจักรยานยนต์6บาทค่ะ เพื่อนๆนะคะ ระหว่างข้ามก็ชมวิวทิวทัศน์ไปเลยนะคะ บรรยากาศท่าน้ำท่าเรือก็สวยงามแบบนี้ค่ะ ลมเย็นสบายนะคะ เป็นวิถีชีวิตของคนในชุมชนนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะ เรามาก็ได้มาเห็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเรานะคะ ที่เรายังไม่ได้คุ้นชินนะคะ จากนี้ไปนะคะ ถ้าถึงท่าเรือ ถ้าข้ามฟากเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะเดินเข้าไปหาที่รถไฟที่สถานีรถไฟนะคะค่ะถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะถึงท่าเรือแล้วนี่เขาเรียกว่าท่าฉลอมนะคะเพื่อนๆท่าฉลอมก็มีเพลงประจำอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะเดินเข้ามาเดินเข้ามานี่นะคะ
เท่าไหร่คะ
ที่ไหนครับ
สถานีรถไฟ
อ๋อ20 บาท
โอเค
ทันเปล่าทันไหมรถไฟ
ไป
ไปเลยขึ้นเลยครับ
โอเค
นั่งสามล้อปั่นแป๊บเดียวก็มาถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ ซึ่งที่จริงเราก็เดินมาได้ค่ะ แต่เราต้องการอุดหนุนคุณลุงที่อยู่ตรงนี้ให้เขามีรายได้มีกำลังใจนะคะ นี่ก็ด้านในสถานีค่ะ เราเดินมาถึงก็ถ่ายรูปชมวิวรอบๆไปก่อนนะคะ ซึ่งรอบเวลาที่จะรถไฟจะออกอะยังไม่มายังไม่ถึงนะคะ เราก็มีเวลาเช็คสถานที่ตรงนี้หน่อยนะคะ เข้ามาด้านในสถานีแล้วนะคะ จะพาเช็ครอบของการเดินรถไฟนะคะ จากสถานีบ้านแหลมไปแม่กลองนะคะ มี4รอบใน1วันนะคะ มีรอบ 7:30 9:30 บ่ายโมงครึ่ง แล้วก็ 4:30นะคะ 4รอบด้วยกันนะคะ เราก็ตรวจเช็ครอบที่เราจะไปให้ดีค่ะ ว่าเราจะค้างหรือเราจะกลับมานะคะ ที่พูดแบบนี้ก็เพื่อว่าบางคนอาจจะไม่ต้องค้างคืนค่ะ เราสามารถกลับให้ทันรถไฟเที่ยวสุดท้าย ของแม่กลองเข้ามหาชัยนะคะ ตอนนี้ก็เปิดขายตั๋วแล้วนะคะ ซึ่งเขาจะเปิดขายตั๋วก่อนรถออกครึ่งชั่วโมงค่ะ แอดกาก็มาซื้อแล้วนะคะ 10 บาทเหมือนกันค่ะ รอบไปแม่กลองนี้นะคะ จากสถานีบ้านแหลมนะคะ ไปแม่กลองก็ 10 บาทนะคะ ไม่ระบุที่นั่งเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ รถก็สีสดใสเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอเดินขึ้นไปเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ เดินขึ้นไปชมข้างบนด้วยกันเลยนะคะ หาที่นั่ง ไม่ระบุที่นั่งค่ะ ไปเดินดูเลย โอ้ เบาะสดใสมากนะคะ แอดก้าคงไม่เดินไปที่อื่นละ เห็นเบาะตรงนี้นั่งได้เลยค่ะ ลองนั่งดูก็เบาะนุ่มอยู่นะคะ โอเคเลยล่ะค่ะนะคะ แอดก้าจะเลือก มุมที่ใกล้หน้าต่างที่สุดละกันนะคะ นี่เลยโชว์เลยค่ะ 10 บาทไป แม่กลองตลาดร่มหุบค่ะ ที่โด่งดังนะคะตรงนี้แอดก้าจะพา ดูบรรยากาศนะคะว่าเป็นยังไงนะคะรอบที่จองได้รอบนี้ก็คือ บ่ายโมงค่ะบ่ายโมงครึ่ง เพื่อน ไปถึงที่นั่นก็จะเป็นบ่ายสองครึ่งนะคะ ถ้าใครได้รอบที่เร็วกว่านี้ก็ถือว่าจะ ดีหน่อยเราจะมีเวลา ได้เที่ยวได้หลายที่ตรง แม่กลองแล้วก็เลยไปที่อัมพวานะคะ ซึ่งแอดก้าจะลองศึกษาเวลาหน่อยนะคะ ว่าเราจะไปได้ถึงจุดไหนบ้างที่แน่ๆก็คือไปถึงตลาดร่มหุบแน่นอนค่ะ ร่มหุบจะไปดูบรรยากาศ ว่ามันคึกคัก <laughs> คนเยอะแค่ไหนนะคะตรงนั้น นะคะ เราจะไปเป็นผู้โดยสารที่ ว่าคน นักท่องเที่ยวที่อยู่ตรงรางรถไฟทางเดิน เขาก็จะ ดูต้อนรับรถไฟที่จะไปถึงขบวนสถานีแม่กลองนะคะ อันนี้คือจุดไฮไลท์ของเขานะคะ เวลารถวิ่งผ่าน ร่มของแม่ค้าที่กลางที่ขายของตรงรางรถไฟก็จะหุบลงเพื่อที่ให้รถไฟวิ่งผ่าน นี่นะคะคือสิ่งที่เราจะ ไปเจอตรงนั้นนะคะ นี่คือวิวข้างทางค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ ระหว่างทางเนี่ยก็จะมีวิวทิวทัศน์แบบนี้นะคะ ธรรมชาติของ ทางไปแม่กลองเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทำนาเกลือก็เยอะนะคะ บรรยากาศก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ต้นปาล์มนะคะ ข้างทางที่ แอดก้าเห็นก็อาจจะแตกต่างจากทาง พื้นที่ทางภาคอีสานนะคะ เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเรานะคะ การได้ไปท่องเที่ยวแบบนี้ก็ทำให้เรามีความสุขค่ะ เผื่อเพื่อนๆทุกท่าน อยากตามก็ เรียนเชิญนะคะ ราคารถไฟ จากบ้านแหลมมาแม่กลอง 10 บาทค่ะเพื่อนๆนะคะ เริ่มเข้าใกล้สถานีปลายทางแล้วนะคะ เพื่อนๆทุกท่านค่ะ รถไฟก็เริ่มวิ่งช้าลงแล้วนะคะ เราจะเก็บบรรยากาศข้างทางให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ค่ะผู้โดยสารที่อยู่บนรถไฟก็เริ่มแล้วนะคะ เริ่มส่องหาช่องทางว่าเราจะถ่ายรูปมุมไหนยังไง จะได้เจอกับผู้โดยสารนักท่องเที่ยวที่อยู่ข้างล่าง ได้โบกไม้โบกมือกันไหม นะคะ เท่าที่เราดูรีวิวคนอื่นมานะคะแอดก้าก็เลยอยากลองดูบ้างนะคะว่า สนุกแค่ไหน <laughs> เริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้วนะคะ ทักทายกันแล้วค่ะเพื่อนๆรถไฟเริ่มช้าลงแล้วนะคะ ช้าแล้วช้าแล้ว เป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะคะ พื้นที่แคบนิดหนึ่งนะคะ แค่พอให้เรายืนนะคะ เนี่ยแหละค่ะนี่คือสิ่งมหัศจรรย์นะสำหรับแอดกล้านะคะมองแล้ว คนที่อยู่ข้างล่างก็แค่ยืนนะคะ ยืนตรงอย่างเดียวเลยนะคะ ทางนี้จะยื่นมือออกไปมากก็ไม่ได้เพราะชิดละชิดผนัง นะคะให้ดูบรรยากาศไปด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ไทยแลนด์ค่ะ ไทยแลนด์ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะโบกไม้โบกมือค่ะดีใจค่ะดีใจ เอ๊ะวันนี้ถูกถ่ายภาพด้วยเราก็ถ่ายภาพ นักท่องเที่ยวด้วยนะคะทุกคนก็ดีใจค่ะโบกไม้โบกมือกันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ
Many foreigner creator, TikToker, Instagrammer, YouTuber, many creator here.
นี่ค่ะผู้ชมค่ะ ร่มเนี่ยค่ะอยู่ชิดติด กับ รถไฟเราเลยนะคะเอ็กก้ายื่นกล้องออกไปไม่ได้นะคะเพราะว่ามันชิดมากแล้วนะคะเลยได้ ดูแค่อยู่ตรงนี้ค่ะ คืบมือเดียวนะคะ ชมไปด้วยกันเลยนะคะ
Namaste from India, India.
นี่แหละค่ะสิ่งมหัศจรรย์ ทำได้อย่างไรนะคะ เป็นที่ สนใจของนักท่องเที่ยวเลยนะคะ ที่อยู่ข้างล่างก็ ชมรถไฟที่เข้ามาใน สถานีนะคะ ข้างบนก็ส่องลงไปหานะคะเป็นบรรยากาศที่สนุกสนาน มีความสุขค่ะ
And this is amazing experience, guys. Amazing. Hi, bro. Hi. Hi. Hello. Hi. Hi from China, Korea, Thailand. Korea. Hi. So guys, most of the people are here from China and Korea. Hi. Hi, namaste from India. Hi, namaste from India.
ลงจากรถไฟแล้วนะคะเราก็จะมาชมบรรยากาศหน้าสถานีของแม่กลองนี้นะคะซึ่งเป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยวที่ทุกคนมา ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะให้รู้ว่าถึงแล้วแม่กลองตลาดร่มหุบแห่งนี้นะคะคึกคักจริงๆค่ะผู้ชมค่ะนะคะแอดก้าจะพาเดินข้ามถนนไปนะคะ ตรงนี้หลังจากรถเข้าสถานีแล้ว ร่มก็จะกางขึ้น ทุกอย่างเปิดขายตามปกติแล้วนะคะ จะหุบอีกครั้งก็ต่อเมื่อรถไฟจะถึงรอบเวลาออกจากสถานีนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศก็เริ่ม จะขายของเหมือนเดิมแล้วบนรางรถไฟก็มีนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้คนทั่วไปเดิน กันเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะคือบรรยากาศที่คึกคักสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะ ของ สถานีแม่กลองตลาดร่มหุบค่ะเพื่อนๆค่ะตรงนี้ก็มีของขายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แอดก้าก็จะพาชมตรงนี้ก่อนในตลาดรอบๆสถานีนี้ก่อนนะคะ จากนั้นเราจะไปที่อัมพวาค่อย มีช่องทางไปอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งไม่ไกลจากที่นี่ประมาณสัก 3 กิโลนะคะ เราจะมีรถสองแถวไป 10 บาทเหมือนกันนะคะ แต่ตรงนี้เราขอเก็บเกี่ยวชมบรรยากาศที่ สถานีแม่กลองนี้ก่อนนะคะ ซึ่งคึกคักมากค่ะ ของขายเยอะแยะทั้งของ ที่ระลึก ของฝากเสื้อผ้า ผลไม้มีครบเลยนะคะตรงนี้ มาตรงนี้ครบทุกอย่างราคาย่อมเยาค่ะ นี่แหละคือเสน่ห์อย่างหนึ่งของ ตลาดร่มหุบนะคะ แล้วเป็น สถานีรถไฟที่หนึ่งเดียวในไทยนี้นะคะ ที่มีเสน่ห์มากๆนะคะทำให้ทุกคนก็อยากจะมาเที่ยวชมตรงนี้นะคะ สุดท้ายท้ายสุดก็ขอ ขอบคุณที่ให้การรับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ